ในตอนเช้าของวันที่ 2 มกราคม ผมออกเดินทางจากบ้านเพื่อนที่จังหวัดชัยนาท จุดหมายปลายทางของวันนี้คือการไปที่ไร่ย่าแย้มจังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางที่ผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์ในวันนี้อยู่ที่ประมาณ 250 กิโลเมตร และในเช้านี้ผมได้แวะทานข้าวที่ร้านครัวป้ายาย่า อยู่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ใครผ่านมาเส้น 3350 มาทานกันได้นะ หลังจากนั่งพักอยู่นาน ผมก็ออกเดินทางต่อเพื่อไปยังเขื่อนกระเสียว
ครับผม
พี่มาเที่ยวใช่ไหมพี่
ได้ครับ
ชื่อเบอร์โทรเวลาเข้าหนึ่งเบอร์
ได้ ไปตามทางเลยเลยครับ
ครับตรงไปเรื่อยๆพี่เลยสะพานเจอทางแยกเลี้ยวขวา
ขอบคุณครับ
เขื่อนกระเสียวเป็นเขื่อนดิน ที่มีความยาวเป็นอันดับ2รองจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ความยาวของเขื่อนกระเสียวนั้นอยู่ที่ 4,250 เมตร พี่ๆรปภ.เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นั้นมักจะมากันช่วงตอนเย็นๆ มาออกกำลังกายแล้วก็มาชมพระอาทิตย์ตก เอาไว้วันหน้าจะมาใหม่แล้วกันนะ จากสุพรรณไปกาญสามารถใช้เส้น 3086 ก็ได้นะ ระยะทางนั้นสั้นกว่าแล้วก็เร็วกว่าเส้นทางที่ผมใช้อยู่พอสมควร วันนี้ผมวิ่งผ่านเส้น 4041 เป็นเส้นทางที่ลัดเลาะขึ้นลงผ่านไปตามไหล่เขา ถนนมีหินลอยทรายลอยบ้างเป็นบางจุดนะ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงโค้งนี่แหละ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม อ๋ออีกอย่างหนึ่งเส้นนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ แต่ว่ามีร้านขายของชำ มีน้ำมันขายอยู่เหมือนกัน เส้น 4041 นั้นจะไปเชื่อมกับเส้น 3199 นะ และถ้าขับตรงขึ้นไปก็ไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเบี่ยงขวาเพื่อไปข้ามแพขนานยนต์ และผมก็มาถึงในตอนที่แพนั้นกำลังจะออกพอดีเลย ผมเสียค่าบริการในการข้ามแพ 10 บาทนะครับผม ส่วนรถยนต์4ล้อนั้น น่าจะ 60 นะ ที่วันนี้ผมวิ่งเส้น 4041 ก็เพื่อจะมาข้ามแพนี่แหละ จริงๆแล้วน้ำมันที่เหลืออยู่นั้นก็พอที่จะไปถึงปั๊มน้ำมันตรงเอราวัณนะครับผม แต่ยังไงก็เติมไปสักหน่อยนึงก่อนกันเหนียวไว้ดีกว่า วันที่ผมมานั้นโซฮอล์95เขาหมดนะครับผม ก็เลยได้เบนซินไปลิตรหนึ่งลิตรละ50 บาท ถ้ามาทางเดียวกับผมถ้าจะไปน้ำตกเอราวัณหรือไร่ย่าแย้มนั้น ในแมปเขาจะให้เลี้ยวขวาหักศอกนะครับผม แต่ผมว่ามันอันตรายนะ ข้างหน้ามีที่กลับรถอยู่นะครับ ไม่ไกล เดี๋ยวผมจะแวะไปเติมน้ำมันไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ไปซื้อเสบียงสักเล็กน้อยนะครับผม แล้วค่อยเดินทางต่อไปที่ไร่ย่าแย้มกัน วันนี้ผมพักเป็นแบบกระต๊อบนะครับผม เป็นกระต๊อบหลังเล็ก ราคา 600 บาทต่อคืนนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดีครับ โซฮอล์95เต็มถัง
ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ได้ติดตามกันมา สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับฟังเรื่องราวในวันนี้ ช่องบางเวลานั้นเป็นการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ อย่างเช่นการเดินทางท่องเที่ยว การเข้าครัวทำอาหารเมนูง่ายๆ และบางเวลาก็อาจจะนำเพลงที่ได้เขียนไว้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ยังไงฝากติดตามมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปไร่ย่าแย้มกันดีกว่า
ผมเดินทางมาถึงตอนเวลาประมาณ 5:30 นะครับผม โซนกางเต็นท์ด้านที่เห็นวิวเขื่อนนั้น วันนี้เต็มนะครับ แต่วันนี้ผมจองเป็นกระต๊อบหลังน้อยเอาไว้ ราคาวันที่ผมมานั้น600 บาทนะครับผม ถึงแม้ว่าคนจะมาตั้งแคมป์กันเยอะนะครับผม แต่พอตกค่ำแล้วก็ไม่มีใครส่งเสียงดังเลยนะ ส่วนเรื่องของถนนทางเข้านั้น ผมคิดว่าก็เป็นช่วงสั้นๆที่สนุกดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ แต่ถ้าใครนำเต็นท์มากางเอง จะมีค่ากางเต็นท์อยู่ที่คนละ150 บาทนะครับผม แต่ถ้าใช้ไฟก็จะเสียเพิ่มอีก50 บาทนะ ที่ลานกางเต็นท์ไร่ย่าแย้มนั้นมีน้ำตกขนาดเล็กๆด้วยนะ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นน้ำตกที่สวยเหมือนกันนะครับผม
โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
และใน EP นี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยฟุตเทจของน้ำตกนี้แล้วกันนะครับผม แต่การเดินทางนั้นยังไม่จบนะครับ ยังไงฝากกดไลค์และติดตามกันด้วยนะ กลับมาพบกันใหม่ในบางเวลานะครับทุกคน สวัสดีครับ